เมื่อครอบครัวหนึ่งตั้งใจจะพากันไปฉลองคริสต์มาสที่ปารีส แต่ดันลืมลูกชายไว้ที่บ้านโดยไม่ได้ตั้งใจ เรื่องวุ่นวายสุดป่วนจึงได้เริ่มต้นขึ้น สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนน้อยสปอยหนัง วันนี้แอดมินจะมาสปอยหนังเรื่อง Home Alone โดดเดี่ยวผู้น่ารัก ก่อนรับชม แอดขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หากพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันได้เลยค่ะ หนังเปิดเรื่องมาที่ช่วงใกล้วันคริสต์มาสที่ครอบครัวใหญ่ในบ้านหรูหลังหนึ่ง มีปีเตอร์เป็นหัวหน้าครอบครัว และแคทเป็นภรรยา ซึ่งพวกเขามีลูกทั้งหมด ห้า คน ตอนนี้กำลังต้อนรับครอบครัวของแฟรงค์พี่เขยแคทที่มาสมทบที่บ้านเพื่อจะเดินทางไปฉลองคริสต์มาสที่ปารีสด้วยกันในวันพรุ่งนี้ ทำให้ตอนนี้ทั้งบ้านมีคนรวมกันอยู่ถึง สิบห้า คน จึงดูเหมือนจะชุลมุนวุ่นวายไปหมด ลูกชายคนเล็กตัวแสบของแคทได้เข้ามาฟ้องว่าเขาถูกห้ามไม่ให้ดูหนัง และยังงอแงเรื่องอื่นๆอยู่ไม่เลิก จนผู้เป็นพ่อต้องให้ป้าอุ้มตัวออกไป ขณะนั้นมีตำรวจนายหนึ่งเข้ามาถามหาเจ้าของบ้าน แต่เพราะความวุ่นวายที่มี เขาจึงยังไม่เจอตัวปีเตอร์สักที เควินถูกพวกพี่ๆต่อว่าเรื่องการจัดกระเป๋าเดินทาง ที่เขายังต้องให้แม่มาช่วยจัด ต่างจากคนอื่นๆ ที่ต้องจัดด้วยตัวเองแล้ว จึงถูกมองว่าเควินเปรียบเหมือนคนไร้สมรรถภาพ แถมยังโดนล้อว่าต้องนอนร่วมเตียงกับฟูลเลอร์ เด็กน้อยที่เป็นญาติกัน ที่อาจฉี่รดที่นอนอีกต่างหาก ทำให้เควินรู้สึกไม่ชอบใจ และหัวเสียกับเรื่องนี้มาก จึงบ่นว่าบ้านนี้คนเยอะเกินไป ถ้าโตขึ้นเขาแต่งงานแล้วจะออกไปอยู่คนเดียวจากนั้นเควินก็ไปที่ห้องบัสพี่ชายคนโตเพื่อขอนอนด้วย เพื่อเลี่ยงที่จะนอนกับฟูลเลอร์ แต่กลับโดนบัสปฏิเสธ แถมบัสยังพาไปดูที่หน้าต่าง มีมาเล ลุงข้างบ้านที่กำลังตักเกลือจากถังมาราดหิมะ บัสบอกว่าลุงพลั่วสยอง เคยสังหารยกครัวคนแถวบ้านด้วยพลั่วตักหิมะ แล้วเอาศพมาซ่อนไว้แถวๆนั้น แต่ตำรวจไม่มีหลักฐาน จึงจับตัวไม่ได้ และถังที่ใส่เกลือ คือถังที่เอาไว้ใส่ศพนั่นเอง เควินที่ฟังอยู่รู้สึกขนลุกเอามากๆ เมื่อมาเลหันมามองดู พวกเขาก็รีบปิดผ้าม่านลงทันทีด้วยความหวาดกลัว ต่อมาก็มีพนักงานเอาพิซซ่ามาส่งให้ที่บ้าน ปีเตอร์ที่เดินออกมาพอดี ก็เจอกับนายตำรวจที่อ้างว่ามาเพื่อตรวจสอบดู ว่าช่วงคริสต์มาสมักมีหัวขโมยออกมาเพ่นพ่านตามบ้านที่เจ้าของไม่อยู่ จึงอยากรู้ว่าบ้านของปีเตอร์มีระบบรักษาความปลอดภัยป้องกันไว้บ้างหรือยัง ปีเตอร์บอกว่าที่บ้านมีระบบเปิดไฟอัตโนมัติ และล็อกประตูอัตโนมัติเท่านั้น จากนั้นทุกคนก็พากันนั่งกินพิซซ่าอย่างเอร็ดอร่อย ขณะที่เควินก็มาถามหาพิซซ่าหน้าชีสของตัวเอง แต่บัสบอกว่าเขาได้กินมันไปหมดแล้ว ถ้าเควินอยากจะกินก็จะอ้วกออกมาให้ แถมทำท่าทางยียวนกวนประสาท เควินรู้สึกโมโหมาก จึงพุ่งเข้าเล่นงานบัสจนเสียหลัก ชนของหกเลอะเทอะ และเกิดความโกลาหล จนทุกคนหมดสนุก และมองว่าเควินเป็นคนก่อเรื่อง แคทจึงพาเควินไปกักตัวเพื่อทำโทษ ระหว่างนั้น แคทก็เดินมาจ่ายค่าพิซซ่า และเจอกับนายตำรวจคนเดิม แคทจึงบอกว่าครอบครัวเธอจะเดินทางไปปารีสกันวันพรุ่งนี้ ตำรวจยิ้มออกมา จนเควินมองเห็นฟันเงินที่สะดุดตา นายตำรวจบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง ช่วงที่ไม่อยู่จะช่วยดูแลบ้านให้อย่างดี จากนั้นแคทก็พาเควินขึ้นไปกักตัวทำโทษที่ห้องใต้หลังคา เควินบอกคืนนี้ไม่อยากนอนกับฟูลเลอร์ที่อาจฉี่ราด แคทจึงบอกว่าจะให้ฟูลเลอร์ไปนอนที่อื่นแทน แต่ยังไงเควินก็ต้องโดนทำโทษกักตัวอยู่ด้านบนอยู่ดี เควินจึงเข้าห้องไปอย่างไม่สบอารมณ์ พร้อมบ่นว่าตัวเขาไม่อยากเห็นหน้าทุกคนไปตลอดชีวิต แถมย้ำอีกว่าเขาไม่ขอเจอหน้าพวกงี่เง่าอีกต่อไป เควินยังคงนอนคิดอยู่ในหัวด้วยความโกรธว่าผมขอให้พวกเขาหายไปทั้งหมดเลยตกดึกคืนนั้นก็เกิดมีลมพัดแรงจนทำให้กิ่งไม้หักพาดใส่สายไฟจนหม้อแปลงบ้านปีเตอร์ช็อตและไฟดับเช้าวันต่อมาพวกเขาก็สะดุ้งตื่นสายกว่าที่กำหนดเพราะนาฬิกาปลุกไม่ทำงานมีรถตู้มารอรับและทุกคนต่างพากันเตรียมตัวกันอย่างเร่งรีบวุ่นวายจากนั้นเด็กๆก็มายืนเรียงแถวเพื่อนับจำนวนมีเด็กข้างบ้านมาเล่นที่รถอยู่คนหนึ่งซึ่งถูกนับรวมไปด้วยทำให้คิดว่าครบคนแล้วจึงพากันขึ้นรถขณะนั้นเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาบอกแคทว่าไฟฟ้าสามารถใช้ได้แล้วแต่โทรศัพท์ยังต้องซ่อมอีกสามวันน่าจะใช้ได้แคทรับฟังแล้วก็ออกเดินทางทันทีและทุกคนก็ไปถึงสนามบินด้วยเวลาที่ฉิวเฉียดมากๆทางฝั่งเควินเมื่อตื่นนอนลงมาด้านล่างแต่ไม่เจอใครจึงเดินตามหาคนในบ้านก็เจอเพียงความว่างเปล่าเมื่อเดินมาดูโรงจอดรถก็เห็นรถยังจอดอยู่จึงคิดว่าทุกคนยังไม่ได้ไปที่สนามบินแน่นอนเมื่อนั่งคิดทบทวนเควินก็คิดว่าตัวเองนั้นได้เสกให้ครอบครัวหายไปแล้วนั่นเองจึงรู้สึกชอบใจที่ตัวเองเป็นอิสระสามารถทำอะไรก็ได้ตามใจสักทีจึงเริ่มต้นด้วยการเข้าไปรื้อค้นที่ห้องของบาสเอาปืนมายิงเป้าเล่นอย่างแม่นยำกินขนมทุกอย่างที่อยากกินและดูหนังต่อสู้สังหารที่อยากจะดูทำทุกอย่างที่อยากจะทำอย่างอารมณ์ดีตัดมาบนเครื่องบิน ตอนนี้แคทรู้สึกสังหรณ์ใจว่าเหมือนจะลืมอะไรบางอย่าง และพยายามนึกในช่วงเวลาที่เร่งรีบก่อนจะออกจากบ้าน ซึ่งปีเตอร์ก็ช่วยคิดช่วยทวน จนสุดท้ายแคทก็นึกถึงเควินขึ้นมาได้ จึงตะโกนเสียงดังขึ้นมาว่าเควิน จากนั้นก็เกิดความวุ่นวายขึ้นอีกครั้ง แคทนั่งเสียใจที่ลืมลูกไว้แบบนี้ โดยมีคนอื่นๆคอยปลอบใจอยู่ไม่ห่าง ตัดมาที่บ้านตำรวจฟันเงินที่อ้างตัวว่าจะช่วยดูแลบ้านให้ ที่แท้ก็คือแฮร์รี่ โจรตัวแสบที่ตอนนี้เข้ามาพร้อมกับมาร์คคู่หูของเขา เพื่อจะลงมือขโมยของในบ้านที่ไม่มีคนอยู่ โดยเฉพาะบ้านของเควิน ที่มันเล็งเอาไว้ว่าร่ำรวยสุดๆ น่าจะมีของมีค่าอยู่มากมาย ทั้งสองลงจากรถพร้อมเครื่องมืองัดแงะ เดินตรงมาที่บ้านของเควิน ไปที่ประตูห้องใต้ดิน ขณะนั้นเควินได้ยินเสียง จึงรีบไปเปิดไฟที่ห้องใต้ดิน เมื่อไฟสว่างขึ้น สองโจรก็ตกใจ คิดว่ามีคนอยู่ในบ้าน จึงรีบพากันเดินหลบออกมา ส่วนเควินก็วิ่งไปแอบอยู่ใต้เตียงด้วยความกลัว แต่เมื่อคิดขึ้นมาว่าต้องปกป้องบ้านของตัวเองไว้ให้ได้ ก็รวบรวมความกล้าเดินออกมาด้านนอก ท้าทายสองโจรอย่างไม่กลัว แต่เจอกับมาเลเข้า จึงตกใจมาก วิ่งหนีเข้าบ้านไปด้วยความกลัวสุดขีดทางฝั่งแคท เมื่อเครื่องลงจอด ก็รีบโทรแจ้งตำรวจให้ช่วยไปดูลูก ที่เธอลืมไว้ที่บ้านให้หน่อย แต่กว่าจะติดต่อพูดคุยเข้าใจตรงกันได้ ก็ใช้เวลานานพอดู สุดท้ายก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเคาะเรียกที่หน้าบ้านเควิน และเควินที่กำลังกลัว ก็คิดว่าเป็นมาเลตามมาเคาะที่บ้าน จึงนิ่งเก็บตัวเงียบ ตำรวจเลยแจ้งกลับศูนย์ไปว่าตรวจสอบแล้วไม่มีใครอยู่ในบ้าน และประตูก็ล็อกอย่างแน่นหนาเรียบร้อยทุกอย่างขณะที่แคทได้พยายามจะซื้อตั๋วเดินทางกลับไป แต่ตั๋วก็เต็มหมด เพราะเป็นช่วงเทศกาล จึงต้องรออีกสองวัน จึงจะมีตั๋วว่าง แคทจึงขอรออยู่ที่สนามบินเพียงลำพังเพื่อรอตั๋ว และให้ปีเตอร์พาลูกๆไปพักที่บ้านพี่เขยก่อน ตัดมาที่บ้าน เควินได้ปีนขึ้นชั้นเก็บของในห้องบัส จนชั้นล้มพังกระจุยกระจาย เจ้าแมงมุมยักษ์ที่บัสเลี้ยงไว้ ก็หลุดออกมา เควินเอาเงินเก็บของบัสไปที่ร้านค้า เพื่อซื้อแปรงสีฟัน แต่ก็ไปเจอมาเลที่นั่นอีก ด้วยความกลัวจึงวิ่งหนีออกมาพร้อมแปรงสีฟันในมือ เขาถูกตำรวจไล่จับ เพราะคิดว่าขโมยของ แต่ก็หนีเอาตัวรอดมาได้อย่างเฉียดฉิว เควินรู้สึกหงุดหงิดตัวเองมาก ที่กลายเป็นขโมยไปโดยไม่ได้ตั้งใจเมื่อกำลังจะเดินกลับบ้าน ก็เจอกับสองโจรเข้าพอดี มันเอ่ยทักทายเควิน เมื่อเควินเห็นฟันเงินของแฮร์รี่ ก็จำได้ว่าเป็นตำรวจที่มาที่บ้านเขาเมื่อวันก่อน คิดในใจว่าวันนั้นมันคงปลอมเป็นตำรวจมาแน่ๆ จึงรีบเดินหนี จนมันเห็นเป็นพิรุธ และแอบขับรถตามดูว่าเควินอยู่บ้านหลังไหน เควินที่รู้ตัวว่าถูกตาม ก็ฉลาดเดินหนีไปที่โบสถ์ แล้วฉวยจังหวะรีบวิ่งหนีกลับบ้านทันทีคืนนั้นสองโจรก็มาที่บ้านเควินอีกครั้ง แต่เควินก็เอาหุ่นมาผูกเชือก บางตัวก็เอาวางบนลาน เปิดเพลงเต้นรำ ทำให้โจรคิดว่ามีคนในบ้านหลายคนกำลังเต้นรำสังสรรค์กันอยู่ จึงพากันกลับไป และตกลงว่าจะกลับมาใหม่ในวันพรุ่งนี้ ต่อมาเควินก็ได้สั่งพิซซ่ามากิน เมื่อพนักงานเอามาส่ง เควินก็เปิดหนังเพลงไปถึงคำพูดที่จะใช้โต้ตอบกับพนักงานแทน เล่นเอาสุดท้ายพนักงานก็ต้องวิ่งหนีหากระสุนแทบไม่ทัน ซึ่งเควินนั้นรู้สึกสนุกสนานไม่ใช่น้อย ทางฝั่งแคทตอนนี้ก็ได้ขอแลกตั๋วกับผู้โดยสาร โดยเอาของมีค่าในตัวไม่ว่าจะเป็นนาฬิกา ต่างหู และแหวนตอบแทนเพิ่ม จนได้ตั๋วเดินทางมาในที่สุด จึงออกบินจากปารีสทันที ในขณะที่เควินตอนนี้ก็เอารูปครอบครัวออกมาดูด้วยความคิดถึง และสัญญากับทุกคนว่าถ้าทุกคนกลับมาเขาจะไม่หาเรื่องให้อีกแล้ว จากนั้นเควินก็นอนหลับไป วันต่อมาเควินก็ไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ซึ่งพนักงานก็สงสัยว่าเควินมาซื้อของเพียงลำพังหรือเปล่า แต่เควินฉลาดบอกไปว่ามากับแม่ที่รออยู่ในรถ และเขาเป็นลูกคนเดียว ไม่ยอมบอกว่าบ้านอยู่ที่ไหน เพราะพนักงานเป็นคนแปลกหน้าสำหรับเขา ทำเอาพนักงานนั้นหงายเงิบไม่กล้าถามจุกจิกอีก จากนั้นเควินก็มาซักผ้าที่ห้องใต้ดิน รวบรวมความกล้าที่เคยกลัวเครื่องทำความร้อนรูปทรงประหลาดๆในนั้น แล้วก็ได้เห็นว่าที่จริงมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เมื่อกำลังล้างจาน สองโจรนั่นก็มาที่บ้านเควินอีก เควินจึงรีบเปิดหนังที่มีคนคุยตกลงอะไรกันบางอย่าง แล้วก็มีคนถูกยิง ซึ่งเควินก็เอาประทัดมาจุดเพิ่มเสียงดังให้สมจริงมากขึ้น มาร์ฟนั้นกลัวจนลนลานออกมาบอกกับแฮร์รี่ว่ามีคนถูกสังหารเสียชีวิตอยู่ในบ้าน พวกมันจึงยังไม่กล้าลงมือที่บ้านเควิน แต่นั่งดูลาดเลาอยู่ในรถแทน ตัดมาที่แคทตอนนี้กำลังพยายามจะซื้อตั๋วเพื่อนั่งเครื่องต่อ แต่ยังหาตั๋วต่อไปไม่ได้ จึงรู้สึกหัวเสียมาก แต่แล้วโชคก็เข้าข้าง เมื่อมีกลุ่มนักดนตรีที่ตกเครื่องเหมือนกัน ได้รู้ถึงความจำเป็นของแคท จึงชวนให้มานั่งรถที่พวกเขาจะเช่าขับไปกันเอง ซึ่งจะช่วยไปส่งแคทที่ชิคาโก เพราะเป็นทางผ่านของพวกเขาพอดี แคทจึงรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเช้าวันต่อมา สองโจรที่ซุ่มอยู่ในรถ ก็เห็นว่าเควินนั้นออกมาตัดต้นคริสต์มาสอยู่คนเดียว จึงรู้ว่าที่ผ่านมาน่าจะโดนเควินหลอก แฮร์รี่จึงแอบมาซุ่มดูที่หน้าต่าง เควินที่กำลังตกแต่งต้นคริสต์มาสอยู่ ก็เห็นเงาสะท้อนของแฮร์รี่ จึงแกล้งตะโกนบอกว่าพ่อครับ ออกมาช่วยผมหน่อย แต่แฮร์รี่ก็รู้ว่าเควินนั้นอยู่เพียงลำพัง จึงวางแผนกับมาร์คว่าจะกลับมาที่บ้านเควินตอนสามทุ่มตรง แต่มันก็วางแผนกันเสียงดังไปหน่อยจนเควินนั้นมาได้ยินเข้า เย็นนั้นเควินได้ไปหาซานต้า เขารู้ว่าซานต้าไม่ใช่ตัวจริง จึงฝากให้ไปบอกอีกทีว่าขอครอบครัวและญาติๆของเขาคืนมาด้วย จากนั้นเควินก็ไปที่โบสถ์ที่กำลังร้องเพลงกันอยู่ และก็ได้เจอกับมาเลอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มาเลได้เข้ามาบอก Merry Christmas กับเขาอย่างเป็นมิตร และได้คุยกันเป็นครั้งแรก มาเลบอกว่าเขาไม่ได้น่ากลัวเหมือนอย่างข่าวลือ และเขานั้นมีปัญหาทะเลาะกับลูกชาย ไม่ได้คุยกันมาหลายปีแล้ว จึงต้องแอบมาดูหลานสาวร้องเพลงที่นี่ เควินบอกว่าทำไมมาเลไม่โทรหาลูกชายล่ะ มาเลบอกว่าเขากลัว เควินบอกเขาก็เคยกลัวเครื่องทำความร้อนในห้องใต้ดินนั่น แต่พอเปิดไฟและกล้าเผชิญกับมันก็ไม่น่ากลัวเลยสักนิด จึงบอกให้มาเลโทรหาลูก จะได้รู้ว่าเป็นยังไง ดีกว่ามานั่งนึกกังวลไปเอง อย่างน้อยก็ทำให้เราเลิกกลัวได้ ถึงจะเป็นเพียงคำพูดของเด็กน้อย แต่มันก็ทำให้มาเลได้ฉุกคิดตาม จากนั้นเควินก็รีบกลับบ้าน เพื่อเตรียมพร้อมจะรับมือกับสองโจรนั่น โดยวางกับดักไว้ทุกช่องทาง ตั้งแต่หน้าต่าง ทางเข้าประตูทางด้านหน้าด้านหลัง และอาวุธต่างๆที่จะใช้เล่นงาน ต่อมาเมื่อถึงเวลาสามทุ่ม สองโจรก็ปรากฏตัว พวกมันมาที่หน้าประตู เควินก็ยิงไปที่เป้าของแฮร์รี่จนร้องลั่น และยิงใส่หน้าของมาร์ฟที่โผล่เข้าไปอย่างจัง จากนั้นพวกมันก็แยกกันบุกเข้าไปคนละทาง แต่ก็ลื่นล้มกันจนไม่เป็นท่า เมื่อเข้ามาในบ้านได้ก็โดนเล่นงานจากกับดักไม่ว่าจะเป็นเตารีดและไฟพ่นใส่หัวและเจออีกหลายดอกจนพวกมันเกือบจะถอดใจแต่ก็คิดว่าเควินเป็นแค่เด็กพวกมันต้องเอาชนะให้ได้สุดท้ายเควินก็โทรแจ้งตำรวจบอกว่าตัวเองชื่อเมอร์ฟี่บอกเลขที่บ้านของเมอร์ฟี่ซึ่งก็คือเพื่อนบ้านที่สองโจรเข้าไปขโมยของก่อนหน้านี้แล้วเปิดน้ำทิ้งไว้จนท่วมเพื่อให้ตำรวจมาช่วยจับขโมยให้จากนั้นเควินก็โหนเชือกหนีออกมาที่บ้านต้นไม้ด้านนอกและหลอกล่อให้พวกมันโหนตามมาแล้วตัดเชือกจนขาดพวกมันก็ตกลงพื้นไปเกือบจะสิ้นท่าเควินรีบวิ่งหนีไปที่บ้านหลังที่แจ้งตำรวจไว้แต่ก็ถูกสองโจรนั้นดักจับตัวเอาไว้ได้ซึ่งพวกมันก็รู้สึกสะใจมากที่จับเควินได้สักทีจึงเตรียมจะเล่นงานอย่างเต็มที่แต่แล้วมาเลก็เข้ามาช่วยเด็กน้อยได้ทันซะก่อนซัดพวกมันด้วยพลั่วไปจนสลบเหมือดไม่นานนักเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาจับตัวพวกมันสองคนไปเควินยืนมองแล้วยิ้มเย้ยโบกมือให้อย่างโล่งใจที่ปราบหัวขโมยได้สำเร็จแล้วเช้าวันใหม่เควินตื่นขึ้นมาไม่นานนักก็ได้ยินเสียงแคทที่กลับมาเรียกชื่อเขาด้วยความเป็นห่วงพร้อมบอก Merry Christmas กับเควินจากนั้นเควินก็รีบเข้าไปกอดแม่ด้วยความรู้สึกดีใจเป็นที่สุดในขณะที่พ่อและพี่ๆก็ตามเข้ามาในบ้านด้วยเช่นกันทุกคนจึงรู้สึกดีใจมากที่ได้เจอกันอีกครั้งแคทบอกกับทุกคนว่าจะต้องออกไปซื้อนมเควินบอกว่าเขาได้ซื้อเอาไว้แล้วสร้างความประหลาดใจให้กับทุกคนเป็นอย่างมากที่เควินนั้นสามารถทำอะไรได้ด้วยตัวเองจากนั้นเควินก็มองเห็นมาเลกับลูกชายที่น่าจะคืนดีกันแล้วซึ่งมาเลก็โบกมือทักทายเควินมาอย่างอารมณ์ดีเควินเองก็โบกมือตอบและยิ้มด้วยความยินดีเช่นกันแต่แล้วเควินก็ได้ยินบัสตะโกนเสียงดังมาว่าเควินนายมาทำอะไรในห้องฉันเนี่ยพังเละเทะหมดเลยเควินฟังด้วยความตกตะลึงก่อนจะวิ่งหายไปแล้วหนังก็จบลงนะคะนี่ก็เป็นหนังแนวตลกขบขันที่ดูแล้วสร้างเสียงหัวเราะได้ดีทีเดียวค่ะแต่ก็ทำให้เห็นถึงความฉลาดของเควินที่อายุเพียงแปดขวบแต่สามารถวางแผนเอาตัวรอดจากโจรเพื่อปกป้องบ้านของตัวเองได้สนุกและน่ารักมากๆเลยนะคะเป็นหนังที่ดูแล้วคลายเครียดได้ดีจริงๆค่ะปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนพบกับความสุขและความสำเร็จสนุกกับทุกวันของชีวิตนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนอนน้อยสปอยหนังสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ